สวัสดีค่ะ กินแล้วก็สวยนะคะ วันนี้ทอกำไลให้ดูนะคะกำไล1อาทิตย์จากแอดดอปเลยนะคะ วันนี้มาทอกำไลให้ 50,000 บาทนะคะ มาดูกัน ทอได้หรือเปล่า คะ วันนี้จะทอ 50,000 บาทนะคะ ใส่จำนวน 50,000 บาทเสร็จแล้วก็คือเดี๋ยวจะทอเงินให้ดูนะคะ รอ OTP เข้านะคะ OTP เข้ามาแล้ว 519552 ใส่ตัวนี้นะคะ 519552